สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนนะครับ น้ำแข็งที่ศูนย์องศานะครับห้าสิบกรัมนะครับผสมกับไอน้ำนะครับที่หนึ่งร้อยองศานะครับสิบกรัมนะครับผลลัพธ์สุดท้ายคือข้อใดนะครับ ถ้าความร้อนแฝงนะครับคือค่าตัว L นะครับ ของ น้ำแข็งคือแปดสิบกิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วน L ของ สถานะการเป็นไอนะครับคือห้าร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ต่อกิโลกรัมนะครับ ส่วนความความร้อน จำเพาะของน้ำก็คือความจุความร้อนจำเพาะของน้ำนะครับก็คือตัว C นะครับ C เล็กนะครับ อ่าก็คือกรณีที่มีการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนสถานะนี่จะใช้ตัว L นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่านะครับหลักการคือ เราต้องมาพิจารณาของ Q คือความร้อนที่เพิ่มนะครับ อ่า ความร้อนที่เพิ่มก็คือ การเปลี่ยนนะครับ น้ำแข็งนะครับกลายเป็นน้ำที่อุณหภูมิ T นะครับอ่า แล้วก็มาลองดูเลยว่า ตอนแรกก็จะเป็นน้ำแข็งนะครับ อ่าศูนย์องศานะครับ ต่อไปมันก็จะกลายเป็นน้ำนะครับ ศูนย์องศานะครับ แล้วก็จะกลายเป็น น้ำที่อุณหภูมิ T นะครับ อ่าซึ่งเป็นน้ำที่ อุณหภูมิสุดท้ายที่ต้องการหานะครับ ซึ่งระหว่างนี้นะครับ มันก็จะเป็น อันนี้ก็จะเป็นความร้อนนะครับ ของการเปลี่ยนสถานะนะครับ คิว แอล และนี่ก็คือ อ่า Q Q delta ก็ได้นะครับก็คือเป็นความร้อนของการเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ อ่า แล้วก็เขียนเลยนะครับ Q เพิ่มเท่ากับ คิว แอล ก็คือ เอ็ม แอล นะครับบวก อ่าความร้อนจากการเปลี่ยนอุณหภูมิคือ เอ็ม ซี delta T นะครับ อ่าส่วน เอ็ม แอล เนี่ยเราก็แทนไปเลยนะครับ M คือห้าสิบกรัมเนี่ย เราต้องทำเป็นกิโลกรัมนะครับคือคูณสิบกำลังลบสามเข้าไปนะครับ ส่วน L เราก็ใช้ของ อ่าน้ำแข็งนะครับก็คือแปดสิบเลยนะครับ อ่าหน่วยมันก็เป็นกิโลแคลอรี่เลยนะครับ จริงๆนักเรียนจะไม่คูณสิบกำลังลบสามก็ได้นะครับ มันก็จะกลายเป็น เออแต่คูณดีกว่าครับ เพราะว่าตอนนี้หน่วยมันเป็นกิโลกรัมนี่นะครับ หน่วยหน่วยที่เราได้เนี่ย Q ก็จะเป็นกิโลแคลอรี่นะครับ อ่าอันนี้ก็ห้าสิบ คูณสิบกำลังลบสาม แล้วก็ C ก็คือหนึ่งเลยนะครับ ตามนี้นะครับ ตามที่โจทย์ให้มา แล้วก็ delta T ก็คือ อ่า T ลบศูนย์นะครับ หรือว่า T นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันต่างจากศูนย์องศาขึ้นไปนะครับ อันนี้คูณกันนะครับ จะได้สี่นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้นะครับ หลายคนจะงง คือมันได้ สี่พัน ใช่ไหมครับ แปดสิบคูณห้าสิบ ทีนี้ สิบกำลังลบสามคูณเข้าไปมันก็คือ ลบศูนย์ไปสามตัวนะครับ ก็จะได้สี่นะครับ สี่บวก อันนี้ก็ ถ้าคูณกันไปก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็ T เลยนะครับ อ่า เราก็เก็บเป็นสมการที่หนึ่งก่อนนะครับ Q ลดนะครับ หา Q ลดก่อน ก็คือ I นะครับ I น้ำร้อยนะครับ อ่า ก็จะกลายเป็นน้ำก่อนนะครับ คือเราจะต้องเขียนแบบเปลี่ยนสถานะก่อนนะครับ นี่มันเป็นสถานะ เราค่อยเปลี่ยนอุณหภูมินะครับ ก็คือเป็นน้ำที่ อ่า T นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ คิว แอล บวก Q delta นะครับ อ่า Q ลดก็คือ เอ็ม แอล บวก เอ็ม ซี delta T เหมือนเดิมนะครับ ตามลูกศรนี้นะครับ แต่ว่า M เราใช้เป็นสิบนะครับ สิบคูณสิบกำลังลบสามนะครับ คูณกับ L ก็คือความร้อนแฝงนะครับ คือห้าร้อยสี่สิบเลยนะครับ บวก เหมือนเดิม สิบคูณสิบกำลังลบสาม แล้วก็ C คือหนึ่ง ส่วน delta T เนี่ย เรา เรามาจาก อ่า หนึ่งร้อยนะครับ ร้อยองศามาที่ T เราต้องเอาร้อยตั้งก่อนนะครับ อ่า มันก็จะไปเป็นแบบนี้ แสดงว่าตอนนี้สมมติฐานของเราคือ คือน้ำแข็งละลายหมด แล้วก็ไอน้ำกลับกลายมากลายมาเป็นน้ำทั้งหมดนะครับ อ่า ก็คือคูณเข้าไป อันนี้ ห้าพันสี่ร้อย ใช่ไหมครับ ห้าร้อยสี่สิบคูณสิบก็ได้ ห้าพันสี่ร้อย ตัดศูนย์ไปสามตัวก็ได้ ห้าจุดสี่ นะครับ เลื่อนจุดมาสามครั้ง อันนี้ก็ สิบคูณสิบกำลังลบสามได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คูณลอกมาก่อนแล้วกัน นะครับ แล้วมาทำอีก step หนึ่ง อ่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณหนึ่งร้อยก็ได้หนึ่งเลย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คูณลบ t ก็ได้ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง t แบบนี้นะครับ ห้าจุดสี่ บวกหนึ่งก็เป็น หกจุดสี่ อ่า T เป็นการเป็นสมการที่สองเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าหน่วยของเราเนี่ยมันคือกิโลแคลอรี่เหมือนกันนะครับ อ่าเพราะว่าแต่ว่าเรา อ่าไม่ต้องใช้หน่วยนะครับ แค่ให้รู้ไว้ทีนี้ กฎของมันก็คือ Q ลดเท่ากับ Q เพิ่มนะครับ อ่านี่คือหลักเลย แล้วก็จับสองสมการเนี่ยมาเท่ากันนะครับ อ่าก็คือ หกจุดสี่ ลบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง t เท่ากับ สี่บวก ศูนย์จุดศูนย์ห้า t นะครับ แบบนี้ ทีนี้เราก็แก้สมการหา t คืออุณหภูมิสุดท้ายนะครับ ก็อาจจะย้าย สี่ ไปลบนะครับ ส่วนย้าย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง t ไปบวกนะครับ ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หก t แบบนี้ อันนี้ได้ สองจุดสี่ ทีนี้ก็ หา t ได้เลย สองจุดสี่ หาร ศูนย์จุดศูนย์หก ก็ได้ สองร้อยสี่สิบ เราเลื่อนจุด เราเลื่อนข้างล่างไปสองครั้งครับ หนึ่ง สอง ข้างบนก็เลื่อนไปหนึ่ง หนึ่งครั้ง ต้อง ต้องเลื่อนอีกครั้งนึงต้องเติมศูนย์นะครับ ข้างล่างก็เลยเหลือหกนะครับ เราเลื่อนจุดสองครั้งข้างล่าง แล้วก็ต้องเลื่อนไปสองครั้งข้างบน สองครั้งข้างบนเลื่อนไปหนึ่งครั้งได้ยี่สิบสี่ แล้วต้องเลื่อนไปอีกครั้งก็เติมศูนย์นะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่ นะครับ อ่า สี่สิบ องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือแปลว่าน้ำนะครับ น้ำแข็ง ห้าสิบ นะครับ ไออีกหนึ่ง ไออีกสิบกรัมนะครับ รวมกันก็จะได้ หกสิบ กรัมนะครับ น้ำนะครับ ดังนั้นก็ได้น้ำ หกสิบ กรัม สี่สิบ องศานะครับ อ่า ก็ตอบข้อสี่นะครับ อ่า โอเคนะครับ แสดงว่าสมมติฐานเราถูกต้องแล้วว่าไอ้น้ำ กับน้ำแข็งน่ะ รวมกันกลายเป็นน้ำหมดเลยนะครับ อ่า ถ้าเกิดเรามาพิจารณาที่ข้อหนึ่งเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่ อ่า รวมกันแล้วมันจะยังที่ศูนย์องศานะครับ ดังนั้นมันต้องมีอุณหภูมิที่ขึ้นมานะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ